ไม่ต้องขึ้นไปหรอกอยู่กับพี่ๆกับน้องๆเขาไม่เอาไม่ได้ ตัวเองเป็นแมวจะขึ้นไปได้ไงไม่ใช่ที่ของแมว เป็นแมวแล้วไงได้ไง ต้องอยู่กับแมว แมวจะไปหลบใต้โซฟาได้ไงลูก ไปนิดเดียวก็ไม่ได้แป๊บเดียวก็ไม่ได้ไม่เอาอยู่ใต้โซฟาไปตลอดเลยนะ ไม่ต้องเถียงเลยจะเถียงขึ้นไปตลอดไม่ได้นะคะ ไม่ต้องมาเสียงอ่อนเลยถ้าขึ้นไปแม่จะไม่ให้กินข้าวเย็นไม่ให้กินเปียกไม่ให้กินไก่ ต้องกินหรอกฟีดได้อะ เอาไหม เออไม่เอาไม่เอางั้นไม่ต้องขึ้นไปโอเคนะคะเข้าใจแล้วค่ะบอกสิบอกแม่เข้าใจสิคะเข้าใจแล้วค่ะ <laughs> ดูดูอ๋ออ๋ออ๋อ <laughs> อะไรนะ แม่ทำไมจิ๋ว <laughs> เอาโอเคโอเคอ่ะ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  ขอดีๆค่ะ โอเคค่ะไปไป ไป อืม ไปค่ะไปไปไป ไป <laughs> ไปค่ะ